ค่ะ นี่ก็เป็นบ่อแหนแดงของนาราวารุฟาร์มเรานะคะ ช่วงบ่ายฝนตกลงมานะคะ ก็จะมีหยดน้ำเกาะอยู่บนแหนนะคะ สวยงามมากระยิบระยับเมื่อโดนแสงกระทบนะคะ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกบ่อยขึ้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นี่ฝนตกน้อยมาก ตอนนี้แหนสวยงามมากเลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ สวยๆเลยนะคะนี่ แหนแดงนาราวารุฟาร์มนะคะอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พร้อมส่งนะคะ สวยๆเลยจ้ะ บ่อนี้น่าจะตักได้ประมาณ 40 กิโลนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจทักแชทหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกันก็แวะมาเยี่ยมชมฟาร์มเราได้นะคะ อยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ